โอ้โห คุณแม่ขา ยกลังแบบนี้คุณแม่คุ้มมาก น้ำยาซักผ้าของ Kleen-it ค่ะคุณแม่ ทั้งหมดนี่นะ 16 ถุง 200 บาท ส่งฟรีมีปลายทางค่ะคุณแม่ น้ำยาซักผ้าของ Kleen-it นะคุณแม่นะ ได้ไปเลยยกลังแบบนี้ 16 ถุงค่ะคุณแม่ 1 ถุงนะเขาให้มาแบบปริมาณเยอะมากคือ 600 มลค่ะคุณแม่ 600 ml นะคะ เอาไปซักผ้าเนี่ยให้ผ้าสะอาดถนอมเสื้อผ้าด้วย เสื้อผ้าสดใสใช้ได้ทั้งผ้าสีนะคะ ใช้ได้ทั้งผ้าขาว และที่สำคัญคุณแม่ขาน้ำยาซักผ้าของเขานั้นทำให้เสื้อผ้าเราหอมด้วยค่ะคุณแม่ขาใครอยากได้ตะกร้านี้ไปใช้งานนะ น้ำยาซักผ้าของ Kleen-it ค่ะคุณแม่ขาส่งฟรีมีปลายทางด้วย ยกลังแบบนี้เอาไปเลย 16 ถุงจ้าแค่ 200 บาทนะอย่าลืมกดตะกร้าสีเหลืองได้เลยจ้ากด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 ค่ะ ใครใช้แล้วมาเล่าให้ฟังหน่อยเร็ว